สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผม สวัสดีหนุ่มแมะแซมไซ และก็ท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนครับผม กับผมมาพ้อกับเฮาคือเก่าคือเดิมครับผม กับช่องผู้บ่าวแนวชาแนลนะครับผม มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ครับ เป็นวันที่ 9 มิถุนายนนะครับผม พุทธศักราช 2566 ครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่เส้นทางไปอำเภอปรางค์กู่นะครับผม อยู่จากบ้านตาปางไป สิไปอำเภอปรางค์กู่ครับพี่น้องครับผม บ้านตาปางนี่สิอยู่ด้านหลังผมครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศทุ่งท้องนากันครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยขี่มอเตอร์ไซค์เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางเนาะ นี่ผมมาจากบ้านตาปางนะครับ บ้านตาปางสิอยู่ทางพุ้นครับผม อยู่ทางที่ผมมาหนึ่งหันนะครับ สะพานตรงนั้นเป็นสะพานของห้วยสำราญนะครับเนาะ สะพานตรงนี้นะครับผม ที่ผมมาหนึ่งหันคือสะพานห้วยสำราญนะครับผม เดี๋ยวเฮาสิไปด้านหน้านะครับ ไปทางหน้า ไปทางหน้าต่อนะครับผม เดี๋ยวเฮาสิไปด้านหน้า ไปต่อทางพุ้นนะครับผม เดี๋ยวไปต่อทางพุ้นนะครับ สิไปอำเภอปรางค์กู่ครับผม นะครับ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะให้เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางเนาะ ว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับผม มันเป็นที่คุณพ่อดาบวิชัยเพิ่นได้ปลูกไว้นะครับ บ่ว่าจะเป็นต้นไม้ ต้นตาล ต้นขี้เหล็ก ต้นผักกะเดา ต้นกระถินนะครับ นี่นะครับ เป็นต้นตาลนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศสองข้างทาง เส้นทางไปอำเภอปรางค์กู่นำกันครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆ กันเลยครับพี่น้อง โอเคครับ ไปเลยครับผม เดี๋ยวเราสิพาขี่รถชมบรรยากาศสองข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นบักตาลครับผม มันมีหน่วยแล้วล่ะนะครับ คันมาถึงยามเพิ่นก็ตัดขายนะครับผม เดี๋ยวมาถึงป้ายตรงนี้นะครับผม มันสิเป็นสามแยกเนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งป้ายก่อน ไปโรงเรียนบ้านศรีสะอาดครับผม แล้วก็วัดศรีสะอาด วัดศรีสมบูรณ์นะครับผม บ้านศรีสะอาดนะครับ บ้านสะอากบ่นะครับผม ไปทางซ้ายมือนะครับ เข้าไปในซอยนะครับ โอเค รถเพิ่นมา เดี๋ยวเฮาไปก่อนครับผม ให้รถไปเลี้ยวนะครับผม เดี๋ยวเฮาก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับผม สองข้างทางนะครับ ช่วงที่เฮาสิไป เข้าไปอำเภอปรางค์กู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาขี่รถชมวิวไปนำกันครับ ทางด้านพุ้นก็สิเป็นท้องทุ่งนานะครับผม ทางด้านพุ้น นี่นะครับ มีแต่ต้นตาลครับ โครงการระยะยาวนะครับผม ที่คุณพ่อดาบวิชัยเพิ่นปลูกไว้เนาะครับเนาะ ก็มีหน่วยแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็ไปนำกันอีกเรื่อยๆครับ ชมบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆพี่น้อง ครับ เพิ่นกำลังหว่านข้าวครับพี่น้องครับผม ข้าวกำลังป่ง กำลังเขียวเลยพุ่น กำลังเขียว กำลังงามนะครับ ครับ ทางพี้ก็กำลังเขียวพุ่น เพิ่นกำลังสิใส่ปุ๋ยบ่ เดี๋ยวเฮาจอดเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจอดเบิ่งก่อน จอดดูบรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศดีแฮงมื้อนี้ แดดบ่ค่อยมีครับพี่น้อง แดดก็น้อยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับผม เพิ่นกำลังหลกหญ้าข้าวเนาะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งนะครับผม นะครับ เพิ่นกำลังหลกหญ้าข้าวพี่น้อง นี่ทางเฮาสิไปนะครับผม ไปทางหน้าพุ้น ไปอำเภอปรางค์กู่นะครับผม นะครับ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งทางนี้นำ นี่นะครับผม เพิ่นมาหลกหญ้าข้าวนะครับผม แล้วก็มาเอาหญ้าไปให้งัวเนาะ นี่ครับ บรรยากาศดีแฮงครับผมพี่น้อง ท่านใดที่เบิ่งคลิปของผมบ่าวแนวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นทางเพจและทางช่องยูทูบนะครับเนาะ ก็ถืกใจก็กดไลค์กดเลิฟครับผม นี่ล่ะบรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเฮานะครับผม ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เป็นเขตอำเภอปรางค์กู่นะครับผม จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขี่รถต่อไปอีกครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเข้าไปต่อนะครับผม ไปต่อเลยนะครับ ครับ นี่นะครับ บรรยากาศ โอ้ เส้นตรงนี้สวยงามแฮงครับ เดี๋ยวเราก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม ข้าวกำลังเขียวเลยพุ่นน่ะ นะ โอ้ ข้าวงามเลย สวยมากนะครับผม บรรยากาศดีดีพี่น้อง ร่มเย็นนะครับ มื้อนี้แดดบ่มีครับ บรรยากาศ มีแต่ต้นตาล ต้นตาลแล้วก็ต้นสะเดานะครับผม ที่ลาวว่า เขาว่าลาวเป็นคนบ้าปลูกต้นไม้นะครับผมเนาะ ดาบวิชัยลาวก็ปลูกไว้ แต่ว่าก็เห็นผลแล้วครับผม 10 ปีผ่านมานะครับผม ต้นไม้ก็ใหญ่นะครับผม ให้ผลผลิตนะดีนะครับผม เดี๋ยวเราก็เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางไปนำกันพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศดีแฮงนะครับผม เส้นทางระหว่างบ้านตาปางไปอำเภอปรางค์กู่เนี่ย สวยงามมากครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกมาหลก <laughs> หญ้าออกจากข้าวพี่น้อง แล้วไปเรื่อยๆ ไปละข้างหน้า ไปอำเภอปรางค์กู่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวพ่อยายลาวหลกหญ้านะครับผม พ่อยายลาวหลกหญ้า นี่ครับผม เพิ่นกำลังหลกหญ้าข้าวนะครับ ช่วงนี้ข้าวกำลังเขียว ข้าวกำลังงามเนาะ โอ้ เขียวเบิดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่งด้านนี้นะ ด้านนี้ก็เขียวครับผม กำลังเขียวเลยนะครับผม ตกมาอีกทีหนึ่งใส่ปุ๋ยก็น่าสิงามครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงนะครับผม เดี๋ยว Let's go ไปต่อนะครับ ไปต่อที่อำเภอปรางค์กู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับผม ชมบรรยากาศสองข้างทางไปพร้อมๆกันครับ ช่องผู้บ่าวแนวชาแนลนะครับผม ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้คงสิพอไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ไปเบิ่งต่อคลิปหน้าครับผม ว่าข้างหน้าเฮาสิพ้ออีหยังอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ